โอเคครับผมสอนตลาดแล้วตอนนี้อยู่เกม Pokemon realidea นะครับ realidea ซิสเต็ม เมื่อกี้ลืมอัดคลิปเฉยเลย สู้ไปแล้วคนหนึ่ง ไม่ใช่ไม่เป็นไรครับ คนเดียวไม่เป็นไร ก็ตามนั้นนะครับ ดีก็ผ่านไปแค่รอบเดียว อ้าว จู่ๆก็ตาย จู่ๆก็หายเลย อ่า เสียงแจ้งเตือนมาเต็ม ลูซิโอกับลู เอาวะ อืม เอ๊ ต้องใช้ชื่อเสียง รู้สึกว่าตายเยอะสุดเลยมั้งเนี่ยโอ๊ะ โดนเวทไปหน่อยไหม อืม สงสัยตรงเนี้ย โอเคก็พอได้อยู่ คือ ไฟฟ้าดิน โอเค ไฟฟ้าดินก็ <coughs> โอ้ยไอ้เช้าก็ถือว่าดี โอ้ยแป๊บเดียวตายเลยเนี่ย ตายแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย แหม่ เพราะว่าไปมันก็เป็นไอ้นี่ คูณสี่ดิคูณสี่ ก็โดนคูณสี่ไปดิ โดนเหล็กคูณสี่ ตัวนี้คูณสอง ก็ถือว่า ก็ถือว่านี่อยู่นะเยอะอยู่นะ อืมเอ้ยแล้วคนนี้ทำอะไร ชักจะสงสัย ทำอะไรฮะ คุณทำอะไรผิดพิเรน อ๋อ ว่าแต่นี่มันอ๋อ แล้วทำอะไร เอ๊ตรงนี้ไม่มี แล้วกดเปลี่ยนไงนะ โอเค กด Z เพื่อเปลี่ยนนะโอเค โอเคโอเค โอเค อืม ได้มาสองเพราะว่าตรงนี้ต้องเป็น ชอบเผลอไปนี่จริงนะเนี่ยเราเนี่ยไม่ ไม่มี หรือว่าตรงไหน ตรงนี้ปะไม่ เอาไหมอ้าวเจอแล้ว ได้สองอันก็ถือว่าดีแล้ว โอเค ว่าแต่ตรงนี้มันทำอะไรได้ กี่กี่ตัวก็ไม่รู้นะโอเค ดิน เรียบร้อยฮะ เหลือตัวโปรดเรากับตัวหนึ่งใช่ไหม ก็ เดี๋ยวตัวโปรดเราก็แบกเอง เนี่ย เฮ้ยเอาวะเออ อืมเราต้องเพิ่มเลือดสักหน่อย โอเค ที่เหลือมีอะไรให้เพิ่มอีก อืม เหลือสองตัวก็สู้นะครับ อืมแล้วตรงนี้คืออะไรวะ เฮ้ยมีมี เฮ้ย เออแต่ว่าไปตรงนี้มันก็แปลกดีนะ ตอนแรกมันเป็นไฟกับน้ำแข็งใช่ไหม แต่นี่มาเป็นอันนี้ Super Sonic Super Sonic หินไฟฟ้าเหรอ มันจะได้ไหมนะ อย่าตายพอโหตายอยู่ตายอยู่ดีเว้ย คนนี้มีปีกแล้วจะสู้ด้วยตัวเดียวได้ไหม เรามาดูกัน โอ้โหเหล็ก โอ้โหเหล็กด้วยนะ ตาย ตายฟรีครับ ขอหน่อยแล้วกันนะ เออ เอาวะ วอเตอร์เพา โหเจ็บอยู่นะ นี่ไงขอเปลี่ยนตัวหน่อย เป็นไฟ อุ้ยแรง อุ้ยอุ้ยแรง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 อันนี้แรงอันนี้แรง ผี เออ เรียบร้อยฮะก็ตามนั้นนะตายตัวนี้แหละ อืม ก็ไว้ท่าที่สองแล้วกัน น่าจะเป็นท่ารูท ลืม อุ้ย โดน ไฮโดปั๊มเอ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่ ท่าไฮโดไอ้ เดี๋ยววอเตอร์เพาเออแหม เออตรงนี้ก็เยอะอยู่ ไป อืม เฮ้ย เมืองสวยอะ อ่าว่า ทำไมอะ ถนนหมายเลขหก อ่าฮะ คืออะไรวะ เอ้า เดี๋ยวชนกับนั่นไง พูดยังไม่ขาดคำ อ้าว เฮ้ย มีเซราบีด้วย อ๋อ คนมอง คนตาไม่ดีเหรอ อ๋อ คนมองไม่เห็นก็ ให้เซราบีคอยดูสินะ ถ้าเกิดเจอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเจอพืชนี่เราก็ซวยสิ อืม เพราะว่าไฟก็เหมือนจะ อืม ใครกันเนี่ย เอ้า จู่ๆก็ลืมตา อืม อะไรอ่ะ คนนี้ใครกันนะ ถ่ายติดไว้ อืม เออ โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้เยอะอยู่ อืม อืม แถวนี้มีน่าสำรวจเยอะเลย อืม เป็น แต่ก็อยากได้อยู่นะ Pokemon อีรูมา อีรูมามันร่าง ร่างเนี้ย ไม่เคยเห็นมาก่อน เท่าที่ดูก็ เยอะเนี่ย สถานที่แห่งการ อืม ใช้ได้ อืม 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 แถวนี้มีเมืองน่าสำรวจเยอะจังนะ อืม แล้วนี่คืออะไร คุยเยอะเหมือนกัน เพลงนี้ เอ้ย เพลงในเมืองนี้รู้สึกว่าดีมากเลย เอต่อ เอ อิรุมะ โอเค อะไรอ่ะ เหมือนเขาคุยอะไรสักอย่าง แล้วอันนี้ทำอะไรได้ อืม อืม อันนี้มาแล้วมั้ง ก็เหลือสถานที่เดียว นั่นก็คือสถานที่ตรงนั้นสินะ เอ๊ะ ตามหาอาเซียนนะ แล้วเราจะรู้ไหมว่าอาเซียนอยู่ไหน อ้าว มีรูตรงนี้เหรอ อ่า โอเค แหม่ สว่างก็มองไม่เห็นเลย อืม อืม ให้อะไรมาไม่รู้ละ แต่ก็ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ พลังจิตใช่ไหม โอเค ชัวร์พลังจิต ไป ที่เราติดอยู่ นี่ ไปโดไปเลย อุ๊ย ไม่ตายด้วย บล็อกเหรอ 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 แหม่ ว่าแต่ตรงนี้มันทำอะไรได้ พลังจิตกี่ตัวเนี่ย มีทางให้ไปเยอะอยู่นะ เยอะเกิน เยอะเกินไป ใช้ไฟสู้บ้างก่อน โลคอนเรายังไม่ได้ดีเลย โอ้ มีท่าต่อสู้แล้ว แข่งขับฟิวเล อ้าว ไป ก็ ไอ้นั่นอันนี้น่าจะแพ้นก แต่เราก็ไม่ใช่นกครับ แต่สู้ด้วยไฟตัวนี้ โอ้โห ก็ถือว่าดีอยู่ ถือว่าเยอะนะ สถานที่ตรงนี้ ก็ อืม เอ๊ะเราทางซ้ายมือมีอะไรอยู่ อุ้ยเวนนัมช็อกเหรอ อ่าไม่ทัน อ๋อ แม่ เอ๊ สู้พลังจิตหมดเลยนี่หว่า เฟกเอาเหรอเฟกเอาเหรอ ว่าแต่มันขยับได้ด้วยนะ พลังจิตหมดเลยอะ โหดันเจอนกอีก อืม เจอนกก็ไม่หวั่น ถ้าเกิดเจอรัวๆนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว อืม โอ้โห เจอแล้ว อืม โอเค ไปไปไป อืม เหมือนเอาเป็นพวกปะ นะ จะเอาเป็นพวกไหมล่ะ เหมือนเหมือนไออาเซียนน่าจะหนีเพราะว่านี่มั้งเพราะว่าอยากออกข้างนอก อะไรอะ สถานการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นอืม อ๋อ อืม เอาเว้ย ยังไงเราก็มาดูกันก่อน อืม ว่าแต่คนนี้ เราไม่เคยสู้ปะ อะไร อ้าวกดรัวๆเลยเว้ย ไม่ได้ดูเลย ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่ก็ เหมือนเขาว่าเขาว่าไอ้นี่ปะ อืมเหมือนเหมือนคนนั้นได้คู่หูใหม่เนี่ยคนนี้ ได้มีคู่หู ก็ถือว่าดีอยู่ มีคู่หูแล้วนะ น่าจะมีคู่หูคนใหม่แล้วไง จะว่าไปแล้วที่นี่มีอะไรบ้างอ่ะขอดูหน่อย เฮ้ยมี โจริสด้วยเหรอ แต่มันไม่ค่อยสนใจใช่ไหม เป็นนก มังกร เป็นตัวที่ดีนะแต่เราไม่เอา อืม กี่ตัววะ เยอะเนี่ย ไม่ใช่เล่นเลยนะ อ้าว เอา โอเค What ใครอะ ถ่ายรูปเก็บไว้เลย อะไรวะเนี่ย เออ โอ้ถ้าทำหน้ากลัวแล้วแล้วก็ หน้าตาดูน่ากลัวมาก ฮัลโหล หน้าตาดูน่ากลัวเกิน อืม ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ อืม ทำไมจู่ๆเสียงเพลงมันเงียบอะ คืออะไรอะ นีโกชิแล้ว คือ <laughs> คำใหญ่ด้วยนีโกเชียนิโกเชียนิโกเชียคืออะไรก็ไม่รู้ละ อืม จุดเลยจุดยาวๆซาร่านี่จุดยาวๆครับ นี่ คืออะไรวะ อืม นี่ โอ้โห มา จับโปเกบอล ได้ไปแล้วครับ เขาได้อาเซียนมาเป็นคู่หู ก็ถือว่าดี อืม ก็ดีไปนะครับสำหรับคนนี้ ส่วนเราก็ตามนั้นครับ อืม เบอร์รี่ โอเค อะไรเราทำหน้าตา อืม เท่าที่ดูฟอสซิลพวกนี้ก็น่าจะ เยอะอยู่นะ โอเค อืม สำรวจดูเท่านี้ก็ น่าจะพอรู้อยู่นะ นี่ อืม เอ๊แถวนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ใช่ไหม โอเค ก็ หาที่ไปอีกที่หนึ่งเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ย เบอร์รี่ อ๋อ อืม ตรงนี้เบอร์รี่สอง โอเค ตัวแรกของตัว หมาไฟโพนิต้า โพนิต้า โพนิต้า จะเอามาแทนโลคอนดีไหมนะ คิดอยู่ ต้องคิดกัน ว่ามันจะดีไหมเอาแทนโพนิต้า เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทยอย ทยอยทยอย แม่ โอเค น่าจะจับได้แล้ว โอเค ใช้ได้ ได้โพลีน่าโพลิต้ากับก็ดิ ก็ มีไฟอยู่สองตัว ถือว่าดี แล้วอันนี้ นกตัวนี้ โอ้โห นกดีเลยนี่หว่า ไปละ มีอยู่ เอ๊ะอะไรกัน หนู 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 โอ๊ยหลุดครึ่งหนึ่ง โอ๊ยติดพิษปะเนี่ย โอ้โห ยี่สิบสามต้องเปลี่ยนตัวเลย แล้วประเด็นเอาธาตุที่แพ้มาเลยนะ เอาวะ ไป support ต่อ support แล้วเรา เจอตัวนี้หน่อยไหมโลคอน เออ โอ้โห damage ไม่เข้าเลย โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็น sup มั้งเนี่ยโลคอนตัวนี้ โอเค ก็ ไหนดูหน่อยซิว่ามีตัวอะไรบ้าง โอ้โห น้ำหิน เชิญครับ อืม เอ้ยน้ำหินเหรอ พืช โอเคใช้ได้อยู่ โอเค ยี่สิบเอ็ดก็ อืม ไหนดูตรงนี้หน่อยสิ พวกเขาเวลอะไรกันแล้ว แต่เลเวลเท่าเราหมดเลยนี่หว่า โอ้ยติดไม่ติดจุดหนึ่ง โอเค อืม โอเค Beautify แมลงเหรอ โอเค แมลงบิน เออ เขาไม่อยากพูดอะไรแต่ต้องเพิ่มเลือด ลืมเพิ่มเลือดตลอดเลย ไฟ โอเค ไป โอ้ พืช โอเค ก็สู้ได้อยู่ น่าจะพอได้เลย อืม อืม เดี๋ยวนะถึงแล้วเหรอ อะไรมันไวขนาดนั้น แล้วทางที่เราไปเมื่อกี้มันคือทางอะไร อยากจะรู้อยากจะเห็น มีต้องสองทาง อ๋อ เก็บเบอร์รี่ นี่เรา มาทางถูกตั้งนานแล้วเนี่ย ก็ดีอะ โอ้ โอเค ไป ไปเมืองที่ดีกว่านี้หน่อย ก็ อืม ใช้ได้อยู่ เอาละ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้